ผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกพกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สามนะครับเริ่มจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับเจ้าพญาไฟในช่วงต้นยกนี่จะเดินขยับเข้าหามีแข้งซ้ายแต่ตอนนี้เป็นยอดซากุระที่ชิงเดินก่อนนะครับมีลูกถีบนี่นำทางไปก่อนแข้งซ้ายโอ้โหซ้ายไปนี่โดนเกี่ยวแล้วก็โต้คืนทุกเม็ดเหมือนกันไม่มีตกใจนะครับเจ้าพญาไฟรุ่นน้องก็จริงมาดูว่ายอดซากุระจะเดินเบียดเดินติดได้ขนาดไหนนะครับถ้าอยู่ห่างนี่จะเข้าร่องแข้งแล้วครับ
แม่ยกสองนี่มีสัญญาณเตือนหลายจังหวะเลยนะครับ มีฟันศอกมาวูบวาบวูบวาบเหมือนกันครับอ่าเขี่ยล่างซ้ายหมัดมาพยายามจะเสริมหมัดขึ้นมานะครับยอดซากุระโอ้โหเอาละครับของหนักของแรงยกนี้เริ่มจะโชว์เอ้าขาขาเป็นยังไงครับ
อ้าวนี่ครับคู่แรกคู่เปิดหัวไม่ว่าจะเป็นมวยมันวันศุกร์มวยมันสนั่นเมืองรวมถึงศึก PETCHYINDEE โอ้ยเอ้ามา มันเช็คช่วงล่างอยู่ครับตอนนี้ยอดซากุระเช็คช่วงล่างรุ่นน้องมาไหวไม่ไหวครับ
ดูแล้วทำท่าจะสะดุ้งไปเหมือนกันนะครับโดนเจาะยางไปเยอะๆเจ้าพญาไฟ ยอดซากุระเริ่มจะได้ใจนะครับเบียดเข้าไปโดนเป็นโดนแล้วครับโอ้แต่พอโดนบวกเข้ามาก็ออกอาการให้เห็นอีกแล้วนะครับทำท่าไม่ดีเอามาแล้วครับเจ้าพญาไฟมาเป็นชุดนะครับเจาะยางคืนแล้วก็เตะแล้วก็หมัดโอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกันจังหวะนี้ดูจังหวะบวกแลกกันเอาใครจะพลาดใครจะโดนจังๆหล่นแล้วครับ
โอ้โหคู่นี้ไม่น่าจะครบยกอ้าวขาขาครับขามีตำหนิแล้วครับยอดซากุระตอนนี้ขยโยกขยเยกอ่าช่วงล่างช่วงล่างเป็นเป็นยังไงครับหมัดแม่ปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนแล้วครับ
อ้าวต้องดูครับวินาทีทองของรุ่นน้องครับมาแต่ถ้าเร่งแล้วกดรุ่นพี่ไม่อยู่นี่นี่ครับอ้าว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 นี่ครับวุ่นวายอีกแล้วครับตอนนี้
เริ่มจะบวกโต้คืนได้สวยๆเหมือนกันเจ้าพญาไฟโดนเข้าไปนี่ก็ต้องถอยแล้วครับโอ้โหต้นยกนั้นโดนขาเข้าไปทำท่าไม่ดีพอมาเจาะยางคืนเล่นเอายอดซากุระนี่ออกอาการไม่ดีให้เห็นแต่ยังกัดฟันเดินบวกนะครับพยายามจะทิ้งหมัดเหมือนกันนี่ครับโดนอีกแล้วเจาะยางเข้าไปดูครับโดนโดนสะสมไปเยอะเหมือนกันแต่ยังสู้นะครับยังเดินเบียดเข้าไปมาดูกันที่วงในไอ้ไม่ได้นี่กรรมการปรวัตรต้องแยกก่อนครับ
โอ้โหเจ็บตัวทั้งคู่เลยครับ ต่างฝ่ายต่างโดนหนักๆครับเจ้าพญาไฟผ่อนเกมบ้างนะครับเอาหมัดมาต่อยน่ากลัวเลยนะครับยอดซากุระทำต่อเนื่องหรือเปล่าครับพยายามจะเดินไล่โอ้โหโดนบวกศอกครับวันนี้ยอดซากุระอับโดนเยอะเอามาต่อยหมัดยังไม่โดนครับ
โอ้โหดู มาคู่นี้นี่มาผัดกันโดนเลยครับโอ้โห มาหมดยกที่สามเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ ซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่สี่นะครับเริ่มจะเดินเบียดเดินขยับเข้าหาโอ้ในช่วงพักยกนี่ทีมงานบอกให้เดินเลยนะครับยอดซากุระออกแข้งต่อยหมัดต้องเบียดติดๆโอ้ยเอาเลยครับพอโดนหมัดบวกเข้ามานี่ทำท่าจะย่อสายย่อมานะครับดูว่าเจ้าพญาไฟนี่ไม่รีบร้อนเลือกออกออกเน้นๆนะครับทั้งแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายครับ
ยอดซากุระนี่ วูบวาบวูบวาบหลายจังหวะเลยครับโดนซ้ายไปอีกเจ้าพญาไฟใช้จังหวะที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับดึงดึงแล้วก็รอบวกตีไปวงในตีได้ไหมตีได้ไหมครับแหมพยายามจะใช้หมัดนะครับยอดซากุระโอ้โหซ้าย โดนโดนไปก่อนครับกว่าจะถึงตัวพยายามจะสาวกำปั้นครับพี่บอล
อ่านี่ครับมาตีนะยักษ์ขู่รุ่นน้องเลยครับโอ้โหดูมาเดี๋ยวแกยืนเป็นมวยขวาเดี๋ยวแกยืนเป็นมวยซ้ายครับน้ำเงินนี่แหละครับ มาเร่งเกมเร่งเกมแล้วมาจะเห็นผลหรือเปล่าหรือว่าจะยิ่งเร่งแล้วมาขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนึงตอนนี้
โอ้โหเบียดเข้าไปปล้ำในนี่จะเข้าทางเจ้าพญาไฟเลยนะครับรูปร่างนี่สูงยาวกว่าคอยไล่แขนกดแขนเอาไว้เริ่มที่จะเดินต่อยหมัดนะครับต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับเบียดเข้าไปยอดซากุระโอ้โหเอาละครับโดนเข้าไปโดนเข้าไปนี่ออกอาการตลอดนะครับ ไม่สนแล้วครับแต่ยังคงเดินตลอดดูเจ้าพญาไฟยาวกว่าโอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดมาดูว่ายอดซากุระจะไหวหรือไม่ไหวนะครับโดนเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นแล้วครับ
มาดูเข้ามวยหลวมไม่หมดเลยนะครับยอดซากุระ จังหวะเหวี่ยงแล้วก็หน้าแกลอยเลยครับอ่าเหวี่ยงไป ใกล้ๆออกอาวุธได้ไหมออกอาวุธไม่ได้ครับกรรมการแยกครับ วันนี้ยอดซากุระจังหวะเข้าทำนี่ละหลวมอะครับ
อ่านี่ครับมาหรือว่าใจร้อนครับมาอยากจะปิดเกมเร็วแล้วครับมาจะเดินขู่รุ่นน้องมารุ่นน้องไม่ตกใจไม่กลัวนี่แหละครับมาเลยเป็นโจทย์ยากให้รุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินเลยโอ้โหดูดูอ่าวงไหนก็ยังตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาก่อน
ดูว่าเจ้าพญาไฟจะมั่นอกมั่นใจนะครับ ไม่ปะทะด้วยตรงๆแต่สายนี้มาแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้น เริ่มจะเดินช้าไปนะครับโอ้โหสายเข้าไปดูนะครับแต่ละเม็ดนี่แรงๆโอ้ยเอาละครับโดนบวกมันนี้ย่ออีกแล้วนะครับแฟนมวยนี่เริ่มจะส่งเสียงกันประปรายแล้วนะครับกับฟอร์มการชกของยอดซากุระในไฟนี้ครับ
ก็พยายามเดินเอาคืนนะครับ เจ้าพญาไฟวันนี้ชกง่ายเลยครับเลือกแล้วออกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใกล้ๆแหมใกล้เชือกครับใกล้เชือกครับกรรมการแยกครับยังเหลืออีกสิบวิโดยประมาณครับปลายยกที่สี่ครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับหมดยกนี้การแก้เกมของทีมงานฝ่ายน้ำเงินครับโอ้โหต้องอาศัยลูกหนักลูกแรงแล้วครับในยกสุดท้ายโอ้โหดูครับมาเกมต่อที่อุดรธานีครับรวมถึงร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นแล้วก็ เจ เจ ปอสาวหน้าที่ขอนแก่นด้วยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับอ้าวตามกันต่อยกสุดท้ายมายกนี้อาวุธอื่นต้องทิ้งไว้แล้วครับเหลือแต่หมัดแต่ศอกแล้วครับตอนนี้ยอดซากุระ
ถ้าหวังจะพลิกเกมต้องมีหมัดมีศอกนะครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้ ดูว่าจ้าวพญาไฟนี่ชกง่ายเลยนะครับโอ้ออกซ้ายมีลูกถีบแล้วก็ซ้ายทีขวาทีวนออกไปเรื่อยนะครับไม่ปะทะด้วยยอดซากุระเดินก็จริงแต่ดูจะช้าไปเลยนะครับหลังจากที่โดนแข้งเข้าไปเยอะๆดูนะครับพยายามจะฮึดเหมือนกันเลยครับมีหมัดนี่คอยบวกเข้าไปแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับ
อ่ะกำปั้นครับกำปั้นกับศอกโอ้โหแต่ว่าแหม่โดนเตะอ่ะโดนบวกหมัดหน้าหงายไปอีกครับ ยอดซากุระ ขยับหาช่องอ่ะเจาะได้ไหมครับเจาะได้ไหมครับแหม่โดนโดนไปอีกแล้วครับก็พยายามจะต่อยหมัดนะครับแต่ว่าแหม่มันยังไม่เข้าจุดนะครับยังไม่เข้าโฟกัสครับ
อ้าวแม่อาชีพนี่มาเยอะเลยนะครับอันนี้ครับมาโอ้โหก้านคอมาแต่ว่ามันยังบางไปนิดนึงครับมานี่ครับมาเล่นก้านคอเลยครับมาทั้งแอนตาซินก็มอบนะครับถ้าก้านคอหล่นลงไปโอ้จิ้มเจเจด้วยครับ
พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่เลยครับยอดซากุระเดินเข้าไปแต่ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นอ่อนละหวยโรยแรงไปแล้วนะครับเข้าในก็โดนกดโดนล็อกเอาไว้ จ้าวพญาไฟวงนอกนั้นยาวดูครับ ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วก็มีแข้งซ้ายสูงๆนี่คอยสกัดเอาไว้ด้วย ยอดซากุระไปเดินไล่ต่อยหมัดนะครับทีมงานนี่บอกทั้งหมัดทั้งศอกต้องมาแต่ว่าช้าแล้วครับ
พยายามจะมาฤาษีบทยาเลยนะครับยอดซากุระอ้าวต่อยครับมีมีเท่าไหร่ต้องใส่เลยนะครับยกนี้อีกนาทีเศษเศษโอ้โดนสายหมัดบวกไปครับ
โอ้อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับมาชักโมโหแล้วมาไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่จนครับอ้าวตอนนี้มาเครื่องติดมาแต่กว่าทั่วจะสุกงาก็ไม่หรือเปล่ายอดซากุระมาติดเข้าไปติดเข้าไปอีกหนึ่งนาทีเอ้าโอ้โหหมัดขวานี้ใช้ได้ครับ
ก็ยังประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับจ้าวพญาไฟประมาทนี่ยังไล่เดินเบียดยังมีบวกอยู่ตลอดโอ้โหต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับคีบเอาไว้เลยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการแยกนะครับเกมการชกนี่ยังถือว่า ยังมีลุ้นเลยครับสำหรับยอดซากุระต้องเบียดต่อยหมัดให้มากกว่านี้ครับ
ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังโอกาสเปิดให้กับทุกคนบนสังเวียนครับ ถีบไว้ก่อนนะครับจ้าวพญาไฟ ก็พยายามจะเล่นท่ายากหลายท่าแล้วนะครับยอดซากุระอ่าหมัดขวาครับ วันนี้ กำปั้นเนี่ยครับยังไม่เข้าจุดนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับเอ้าหมัดขวาครับโดนโดนสวนพอโดนสวนแล้วมีอาการเลยครับ
โอ้โหดูครับมามันหงุดหงิดแหละครับมาไม่ได้ดั่งใจครับฝ่ายน้ำเงินเจ้ายอดซากุระ โอ้โหนี่ครับมา ใจร้อนแหละครับเร่งเกมแต่ว่าจะทำอะไรแล้วมันไม่ถนัดเนี่ยครับหมดยกสุดท้าย นี่ครับอือหือรุ่นน้องเจ้า จ้าวพญาไฟครับอ่าเข้าไปขอโทษขอโพยรุ่นพี่แหละครับ อืมอ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ นี่ครับ กรรมการ รวบรวมใบให้คะแนนใบที่สองแล้วก็ใบสุดท้ายครับ มุมแดงครับวันนี้รุ่นน้องนะครับจ้าวพญาไฟ